สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ อะล่ะก็ ยังไงดี สืบเนื่องจากคลิปเมื่อวานก่อนแล้วกันเนาะ คลิปเมื่อวานก็เรียกได้ว่าโอ้โห เป็นไงคะ ถูกใจเหล่าด้อมของน้องออมมะ เต็มๆนะ เต็มๆ ก็ต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะทักท้วงว่าเอ้ย เอติ่งพี่หลิงอย่างเดียวเปล่า ไม่ค่อยพูดถึงน้องออมเลย บางทีก็ทำหน้าปกมีน้องออม แต่เนื้อหาข้างในน้องออมน้อยนิดหรือแทบไม่มี ก็ต้องขอประทานอภัยจริงๆ เพราะว่า เอาจริงเอนะ ส่วนตัวนะ ยึดคติมีหลิงต้องมีออม มีออมต้องมีหลิง ถึงแม้ว่าคอนเทนต์เอบางคลิปจะเมนไปทางพี่หลิง หรือกระทั่งบางคลิปก็จะเป็นแต่น้องออม เนื้อหานะคอนเทนต์นะ แต่สุดท้ายหน้าปกยังไงก็จะต้องเอจะพยายามเอารูปคู่น้องขึ้นมาแทรกตลอด เพราะว่าเอก็ถือคติเนี้ย มันต้องไปเป็นคู่ แม้ว่าคอนเทนต์อันนั้นจะเดี่ยวจะคู่ยังไง คือทุกคลิปมันจะต้องมีชื่อน้องเขาติ่งมา ถึงแม้ว่าคลิปนั้นเอจะทำเรื่องพี่หลิง แต่มันก็จะมีคอนเทนต์ มันจะมีคำพูดถึงน้องออมขึ้นมาด้วยอ่ะ โดยปกติส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ยังไงอ่ะ คืออย่ามาเอาสาระเป๊ะๆอะไรกับเอ อย่ามาแบบ เอ้ยหน้าปกมีน้องออมข้างในไม่เห็นมีเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่าแบบ ยังไงอ่ะ อย่าถือเอเป็นสรณะแบบว่า เฮ้ย อะไร อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สิ คือหลายคนบอกว่า เท่าที่เออ่านคอมเมนต์ขออนุญาตนะ บอกว่า จริงๆอ่ะ เมนพี่หลิง แต่ตอนหลังเห็นน้องออมโดนเยอะมาก ก็เลยชักจะสงสารน้องอ่ะ ชักจะมาเมนน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย น้องออมโดนตลอด นิดนึงพลาดอะไรนิดนึง หรือกระทั่งไม่พลาดแต่ทำอะไรนิดนึง หายใจเป็นโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชักจะสงสารน้อง เอาจริงๆเอเห็นไหมหรอ เห็นบ้างแต่เอาพูดตามตรงเลยนะ พูดตามตรงเลยนะ ส่วนตัวเอก็ไม่ได้ให้ค่ากับ คอมเมนต์ที่มันไม่จริงอะ จริงไม่จริงไม่รู้อะ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวเอฟันไปแล้วว่าไม่จริง เอก็ไม่สนใจ มันเป็น ถ้าให้เอมองคือมองเป็นเรื่องที่มันไม่เป็นสาระเท่าไหร่ เอก็จะมองข้ามเป็นอากาศธาตุ เข้าใจปะ คืออย่างถ้าทีทีนี่ก็จะเยอะนะ แบบว่า เฮ้ย เนี่ย คนเนี้ยวันเนี้ยใส่เครื่องประดับเหมือนกันเลย กับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย กับพี่อพี่ปอพี่กอพี่ขอพี่คอพี่งอพี่เจาะอะไรก็ไม่รู้อะนะ ก็ไม่รู้ก็น้องออมก็เคยพูดด้วยตัวเองมาครั้งหนึ่งแล้วว่า เรื่องเครื่องประดับอะไรต่างๆนานาที่โยงกันไปก็คือน้องออมบอกเห็นสวยดีก็เลยซื้อไม่ได้มีความหมายนัยยะอะไรคือเอถือคำพูดน้องทั้งสองคนอ่ะ เป็นแฟกต์เป็นข้อเท็จจริงน้องพูดว่าอะไร เอก็เชื่อจากปากน้องแหละ แต่เข้าใจน้องจะพูดจริงไม่จริงขี้เกียจไปวิเคราะห์ไม่รู้สิเอก็เชื่อใจในตัวน้องหลิงน้องออมอ่ะ เชื่อว่า ถึงแม้ว่าน้องเขา คือเอเคยได้ยินคำพูดหนึ่งของทางฝั่งจีนนะ ประมาณว่าอยากจะจิ้นอยากจะชิปอะไรก็ชิปไปเหอะถ้ามันเป็นความจริงมันก็คือความจริงถ้ามันไม่ใช่ความจริงก็ขอให้ฉันได้จิ้นเหอะมันก็มีความสุขใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไปคิดอะไรมากดูบันเทิงให้บันเทิงก็บอกแล้วอย่าไปแบบโอ้โห ต้องมีเหตุมีผลโยงนั่นโยงนี่ไม่รู้ว่าไม่ใช่สไตล์เอไม่ใช่พูดตามตรงเอไม่ใช่คนละเอียดเอไม่ใช่คนที่จะมาวิเคราะห์อะไรที่มันแบบ โอ้โหเจาะลึกเข้าไปในจิตใจในจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เอเป็นคนชอบดูอะไรบันเทิงบันเทิงเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรจะว่าคนหยาบเหรอ <laughs> ไม่ชอบวิเคราะห์อะไรที่มันแบบลึกมากเพราะว่า ส่วนตัวเอไม่ได้รู้จักน้องเขาจริงๆอะเรารู้จักน้องแค่ผ่านหน้าจองานอีเวนต์มันถือว่าไกลมากอะไกลมากๆอะไม่ได้รู้จักตัวตนน้องจริงๆหรอก ก็เลยเนี่ยก็ดูน้องเพื่อความบันเทิงอะน้องสวยอะน้องทำให้เราสนุกได้ทำให้เรามีความสุขจบพอจบ แยกย้ายก็ไปทำงานทำการค่ะหาเงินต่อไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายที่เอพูดป่ะเพราะฉะนั้นอะ ถ้ายิ่งแบบว่ามา บางโพสต์หรือว่าบางคอมเมนต์ที่มันค่อนข้างเอว่าเลยเถิดเตลิดเปิดเปิง อะไรอย่างเงี้ยเอก็จะไม่ค่อยให้ค่าเท่าไหร่ก็ ฟังไว้อะไรประมาณนี้แต่จะไม่เอามาเป็นอารมณ์ คือจะมีหลายคนเอเห็นก็คือแบบว่า มันอดไม่ได้อ่ะทำไมเธอยังไม่เชื่ออีกทำไมเธอยังเข้าใจน้องผิดทำไม คือพอถึงวัยเอแล้วนะต้องพูดอย่างนี้นะพอถึงวัยเอวัยไหนไม่บอกไม่บอกไม่บอก <laughs> นะคะก็เริ่มจะรู้สึกว่า ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปเปลี่ยนความคิดใคร มุ่ง คิด มุ่งและคิดมาที่ตัวเราเองอะว่าความรู้สึกเรา ความนึกคิดเราเป็นยังไงซะมากกว่าก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงใครด้วย จนมาถึงวัยนี้นะคือก่อนจะอย่างนี้ก็เคยเหมือนพวกท่านหลายเม้นแหละ ทำไมอะทำไมเธอไม่เป็นอย่างนี้อะ ทำไมอะทำไมเธอไม่คิดเหมือนฉันอะแต่แบบพอมาถึงวัยเนี้ย ก็เริ่มรู้สึกว่าก็ ก็พยายามปล่อยวางแล้วก็ไม่เอาอะไรของคนอื่นความคิดคนอื่น มาทำให้จิตใจเรามัวหมอง เพราะว่ามันเป็นการยากมากเลยที่เราจะเปลี่ยนแปลงความคิดใครเขาก็คงมีเหตุและผลของเขาแหละ เราก็มีเหตุและผลของเราก็ในเมื่อความคิดมันไปกันไม่ได้เราก็อยู่ห่างๆกัน ก็รู้ว่าเขาคิดอย่างนี้อาจจะถูกอาจจะผิดอนาคตข้างหน้าเราไม่มีใครรู้หรอกค่ะอนาคตข้างหน้าเป็นยังไงก็ ไม่ต้องไปเสียเวลาอธิบายอะไรอย่างเงี้ยตามความ A นะความคิด A เป็นอย่างนี้ก็คือ ก็ทุกคนมีสิทธิ์มีความคิดแล้ว A จะชอบมากคือคิดต่างได้นะก็มาพูดได้คือตอนนี้ไม่ต้องทัวร์มาลงหรืออะไรช่อง A นะขออนุญาตนะขอเปิดฟรีทุกคอมเมนต์เลยใครมีความคิดเห็นเห็นต่างเห็นเหมือนยังไงสามารถเมนได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวทัวร์ลงค่ะทัวร์จะลงก็ลงเหอะก็จะได้รู้ว่าอ๋อมีคนคิดไม่เหมือนกันแต่ทัวร์ลงในที่เนี้ยขอความกรุณาว่าเป็นในเชิงสร้างสรรค์ อาจจะอธิบายเหตุผลก็ได้ว่า ทำไมฉันเห็นต่างกับเธอล่ะเพราะว่ามันมีเหตุผลอย่างนี้ไงก็คือบอกกล่าวกันคล้ายๆแบบเป็น community เล็กๆอะที่อธิบายเหตุผลของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าอย่าทัวร์ลงแบบว่าที่เราเข้าใจกันคือแบบโอ้โหใครเห็นต่างก็โหยตกยุคบ้างล่ะโอ้ยไม่ทันโลกบ้างล่ะโลกเดี๋ยวนี้ไปถึงไหนแล้วก็ไม่อยากให้แบบไป อันเนี้ยที่เอชอบพูดว่าอย่าแซะ เอขออนุญาตนะเอขออนุญาตถือว่าคอมเมนต์เหล่านี้แซะคือไม่ควรไปว่าใครตกยุคทั้งนั้นถ้าคุณยังมีลมหายใจจนถึงนะวันนี้วันที่ดูคลิปเอได้แสดงว่าคุณไม่ตกยุคหรอกค่ะคุณอยู่ในยุคเดียวกันนี่แหละค่ะเพียงแต่ว่าความคิดความอ่านอาจจะไปคนละเว อาจจะความคิดความอ่านไม่เหมือนกันทุกคนต่างมีเหตุและผลของตัวเองอ่ะ ประมาณนั้น นะขออนุญาตนะอาจจะไม่ถูกใจใครหรือว่ายังไงต้องขออนุญาตขอให้ ช่อง A เนี่ยเท่าที่อ่านประมวลมาคือขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เลยคือส่วนมากเป็นในทางที่สร้างสรรค์ขออนุญาต ยังไงอะเห็นต่างได้เห็นต่างได้คุณแสดงสปิริตเลยค่ะเพราะเอจะเห็นบางคนพอคิดต่างเขาก็ขออนุญาตนะแต่ฉันเห็นว่าอย่างนี้ทัวร์อย่ามาลงฉันนะอะไรอย่างเงี้ยคือน่าสงสารมากเลยอะตอนนี้ในสังคมโซเชียลคือแบบคิดเห็นต่างยังไงอยากจะพูดนะแต่แบบบางทีก็กลัวทัวร์มันลงมากบางคนก็เลยเอเชื่อนะเอเชื่อว่ามีหลายคนก็เลยไม่อยากเม้นเลยขี้เกียจว่ะทัวร์มาลงแล้วรำคาญอะไรอย่างเงี้ยก็ขออนุญาตช่อง A ช่องหนึ่งละกันนะคือเปิดต่างเรื่องความคิดเห็นเปิดรับทุกอย่างแต่ขอให้เป็นไปอย่างสร้างสรรค์อย่าแซะ ค่อยๆอธิบายกันด้วยเหตุและผลแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวเพราะแน่นอนค่ะแต่ละคนประสบการณ์มีมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นความคิดความอ่าน อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันหรอกนะแล้วก็อย่าไปแบบว่าเอ้ยตกยุคอะไรอย่างเงี้ยแบบไปไม่ทันโลกโลกไปถึงไหนแล้วก็ นะมันฟังแล้วคนฟังมันก็ ประโยคนี้ใช้ได้เลยเอาใจเขามาใส่ใจเรา ประมาณว่าถ้าเราไม่ชอบให้ใครพูดยังไงกับเราเราก็อย่าไปพูดอย่างนั้นถ้าเราไม่ชอบให้ใครทำยังไงกับเราเราก็อย่าไปทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตนะขออนุญาตนะอาจจะไม่ถูกใจใครแต่ชอบมากนะตอนนี้เป็น เหล่าเป็นโพสที่สร้างสรรค์อยู่แล้วนะตอนนี้ที่เอเห็นนะ ช่อง A ค่อนข้าง 90% up สร้างสรรค์ขอบพระคุณมากจริงๆขอบพระคุณมากจริงๆแต่เอยังจะเห็นบางคนแบบไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่เพราะกลัวจะโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนรุมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือกระทั่งบอกว่าช่อง A ส่วนมากเป็นติ่งพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยเอก็ไม่รู้เหมือนกันนะเท่าที่เออ่านก็ ไม่รู้สิไม่กล้าฟันธงอ่ะแต่ใจจริงเอคิดว่า น้อยนะที่จะแบบว่ารักพี่หลิงไม่รักน้องออมรักน้องออมไม่รักพี่หลิงเอว่ามีน้อยป่ะไม่รู้สิเออาจจะเข้าใจผิดก็ได้แต่เอประเมินจากช่องของเอเองส่วนมากจะ keep คู่นะให้เอเข้าใจนะส่วนมากจะ keep คู่แต่ทางโซเชียลอื่นช่องอื่นเอไม่รู้เอไม่ได้มีเวลาไปลงถึงช่องคนอื่นช่องตัวเองยังดูไม่ถ้วนถี่เลยนะแต่เท่าที่ดูช่องของเออ่ะเอคิดว่ามี 90% up ที่ keep คู่ก็คือรักคู่แต่ว่าบางครั้งอ่ะต้องขอบอกก่อนว่าทำไมเอบางทีแบบทำคลิปน้องออมน้อยจังต้องขออนุญาตเพราะว่า ส่วนมากอ่ะถ้าเป็นคอนเทนต์ของคนไทยที่เป็นข่าวน้องในเมืองไทยอ่ะเอจะไม่ค่อยเอามาพูดอีกเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนก็เสพได้พอๆกับเอที่เสพนั่นแหละก็รู้พร้อมๆกับทุกคนนั่นแหละบางคนยังรู้ดีกว่าเออีกใช่ไหมแต่คราวนี้ในสื่อเมืองนอกอ่ะเอก็เลยจะเน้นไปตรงนั้นเพราะว่าเราก็อยากรู้ความคิดนึกคิดอะไรของคนต่างชาติว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา แล้วก็โดยอาจจะมุ่งเน้นไปที่ตลาดจีนซ้ำส่วนใหญ่เพราะว่าเขาเป็นตลาดใหญ่เป็นตลาด หลักก็ได้ที่รองจากไทยอ่ะก็คือจีนเนี่ยแหละที่เขาแบบ support น้องแบบด้วยใจจริงใจแท้แล้วก็เปย์หนักมาก น้องแบบว่า fever ขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งต้องบอกเลยนะว่าทางฝั่งจีนเขาดันขึ้นมา คือไทยอ่ะไม่ต้องพูดไทยอ่ะเป็นพื้นฐานเป็นอะไรที่ basic อยู่แล้วอ่ะนะคนไทยก็แบบไม่ต้องพูดนะแต่เอหมายถึง inter fan ทั้งหลายเมืองจีนมาเป็นอันดับหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะทางเมืองจีนเพราะฉะนั้นคอนเทนต์ทางเมืองจีนอ่ะเอถึงได้บอกไงว่าตอนนี้ภารกิจหลักของน้องออมคือน้องออมต้องรีบได้ภาษาจีนที่แบบในแบบที่โต้ตอบได้ไม่ใช่แค่คำทักทายหนีห่าวเชี่ยเชี่ยเสียงเนี่ยหนีคิดถึงคุณอันนี้เป็นคำ basic คือ เอาให้ได้แบบ ไม่ต้องเรอเลิศนะเอาให้ได้แบบโต้ตอบได้กับทางฝั่งคนจีนน่ะก็นั่นแหละเลอเลิศแล้วเอก็มันก็ต้องอย่างนั้นนะเพราะว่ามันจะนำน้องอ่ะน้องออมอ่ะไปสู่งานพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าของทางเมืองจีนไม่ใช่แค่ถ่ายนิตยสารหัวจีนเท่านั้นซึ่งการถ่ายนิตยสารมันอยู่เฉยๆไงก็ถ่ายรูปสวยๆเก๊กท่าสวยๆแต่ว่าถ้าอยากจะได้คอนเทนต์แบบว่า น้องไปเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าเมืองจีนนั่นแหละจะเป็นการก้าวไปอีกระดับของน้องถ้าน้องพูดภาษาจีนได้ เอาเลเวล พี่หลิงมากไปมาเลเวลพี่หลิงเอาต่ำกว่าพี่หลิงมานิดนึงก็ได้ให้มันพอโต้ตอบได้อะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะได้เปิดงานไปสู่การเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าเหมือนพี่หลิงเพราะพี่หลิงอ่ะทำไมมีคอนเทนต์เยอะกว่าน้องออมที่เมืองจีนก็เพราะพี่หลิงเป็นแบรนด์สินค้านู่นนี่นั่นขายนมขายคุกกี้ขายอะไรอีกล่ะขายเครื่องสำอางขายอะไรอ่ะสปาก็มีอ่ะเครื่องอะไรอ่ะเอจำได้มีเครื่องสำอางมีสปามี ขายหลายอย่างมากอ่ะแล้วเข้าใจป้าจนกระทั่งตอนนี้ลามไปถึงเป็น อะไรนะที่ล่าสุดอ่ะ แบรนด์เครื่องสำอางบ๊อบบี้บาวอ่ะใช่ไหมใช่ไหม ก็นั่นส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าน้องหลิงได้ภาษาจีนแล้วได้จีนกวางตุ้งจีนกลางอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยต้องออมได้ภาษาอังกฤษแต่ว่าต้องรู้ว่าตลาดจีนส่วนมากถ้าคุณได้ภาษาจีนแบบโต้ตอบเขาได้อาจจะไม่เอาแบบ เอาถ้าคือพูดยังไงดีเอาให้ได้มากกว่าตอนเนี้ยคนจีนเขาจะเห็นถึงความพยายามของน้องออมแล้วเขาก็จะเปย์ใจให้แหละเพราะตอนเนี้ยเขารักน้องออมแล้วเพราะว่าน้องออมอ่ะเขารู้ว่ามีเชื้อสายคนจีนส่วนหนึ่งอะเทใจให้แล้วแล้วด้วยรูปลักษณ์น้องออมเป็นที่ชื่นชอบของตลาดจีนอยู่แล้วค่ะขาดอย่างเดียวคือภาษาจีนที่โต้ตอบกันได้แบบ มันก็ต้องมากกว่านี้แล้วถ้ายิ่งน้องออมไปเมืองจีนทุกครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งแล้วเขาเห็น การพัฒนาของภาษาจีนของน้องออมที่มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะยิ่งทุ่มเทใจให้กับน้องออมและหลังจากนั้นนั่นแหละ เมื่อไหร่ที่น้องออมได้มีเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเหมือนพี่หลิงอะตัวอื่นก็ได้นะแบบว่างานเดี่ยวนะ เพราะน้องออมมีงานพรีเซนเตอร์สินค้าที่ตลาดเมืองจีนเป็นเครื่องสำอาง กับพี่หลิงใช่ไหมนั้นไปกับพี่หลิง ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดแต่ถ้าเดี่ยวๆของน้องออมถ้าเอจะไม่ผิดยังไม่มีนะที่เมืองจีนนะ เนี่ยแหละมันขาดแต่เรื่องภาษาเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นน่ะคอนเทนต์ของเอส่วนใหญ่ที่เอามาจากทางสื่อโซเชียลจีนก็เลยจะเป็นของพี่หลิงซะเยอะกว่าเพราะว่าถ้าเป็นคอนเทนต์น้องออมที่เมืองไทยมันก็จะเยอะแต่ว่าทุกคนก็ทราบเหมือนที่เอทราบที่เอบอกแล้วไงสรุป เข้าใจที่เอพูดใช่ป่ะไม่ใช่ว่า รักพี่หลิงมากกว่าน้องออมก็เลยแบบ ทำข่าวน้องหลิงเยอะทำไมน้องออมนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยอย่าง ที่ล่าสุดที่น้องออมไปงานแฟนไซน์ที่เซี่ยงไฮ้จริงๆวันนั้นก็ยุ่งตลปัดและประกอบกับเออ่ะก็ไม่สะดวกที่จะทำคลิปด้วยเพราะว่าเอก็เดินทาง เหมือนกันถ้าใครติดตามดูก็จะรู้ก็เลยอาจจะมองเห็นว่าพอดีถ้าเอเปิดโซเชียลเอไม่ค่อยมีเวลาเอเปิดโซเชียลมามีคอนเทนต์ที่น่าสนใจอะไรของน้องหลิงน้องออมไม่ว่าใครอ่ะเอก็จับมาทำเลยจับมาทำเลยไม่มีเวลามาคัดกรองแบบว่าโอ้โหเพราะว่าข่าวของน้องออมเหรอ ที่เมืองจีนสื่อโซเชียลจีนมีไหมมี แต่มันก็จะออกแนวคอมเมนต์น้อยอ่ะน้อยกว่าพี่หลิงต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าพอคอมเมนต์น้อยคอมเมนต์ไม่ใช่ว่าน้อยไม่ดีนะ อย่างบางเรื่องก็ออกแนวแบบ พูดไปมันก็ไม่สร้างสรรค์น่ะเข้าใจป่ะก็คล้ายๆทีในไทยที่แบบไปโยงเรื่องอะไรมั่วซั่วเอก็ไม่เอามาทำอ่ะจะทำทำไมไม่รู้จริงไม่จริงอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะแบบเหมือนมันไม่ค่อย มีข้อเท็จจริงเท่าไหร่เอก็ไม่อยากทำอ่ะ ก็เลยไม่ทำไงก็เลยจะเห็นว่าข่าวน้องออมจะน้อยในช่องเอน้อยกว่าพี่หลิง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มี ข่าวคราวอะไรที่มันน่าสนใจของน้องออมเอไม่พลาดหรอกค่ะอ่ะพูดซะนานมาเข้าเรื่องนี้เลยละกันอะไรน่าสนใจของน้องออมเหรอเอไปเห็นมามันเป็นงานเก็บตกไม่ใช่งานเก็บตกมันเป็น story เก็บตกจากงาน fansign ของน้องออมที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ คือถ้าใครติดตามช่องเอหรือว่าทางสื่อโซเชียลก็จะเห็นว่า พี่สาวจีนอะสวยนะเวลาน้องหลิงน้องออมไปออกอีเวนต์คู่กันอะ fan meet คู่กันอะก็จะชอบมีพี่สาวจีนอะ ก็มีอยู่หลายนางเหมือนกันนะชอบแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่มาอาจจะพูดภาษาให้เราเข้าใจกันแบบง่ายๆก็คือมายั่วพี่หลิงคล้ายๆว่า ยั่วยวนพี่หลิงแต่ยั่วโมโหน้องออมดูซิน้องออมจะยังไงใช่ไหมจำกันได้ป่ะ คราวนี้เมื่องาน fansign น้องออมที่ผ่านมาที่เซี่ยงไฮ้น้องออมไปเดี่ยวนะคะ ปรากฏว่าพี่สาวจีนสวยๆมาเพียบ มาเพียบ แล้วไม่ได้มาคนเดียวอะอย่างคนนี้อะค่ะสวยไหมสวยเนาะ เขาบอกว่าเฮ้ย น้องออมแบบ ทำเอาน้องออมเขินน่ะน้องออมจ้องแบบ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยส่วนมากของน้องออมอะ FC อะคนจีนพูดกันเองนะส่วนมากฉันเห็นมีแต่แบบคล้ายๆผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นสาวสวยมางานน้องออมเท่าไหร่ เธอมี สาวสวยอะที่ชอบน้องออมมีเยอะมากนะเธอจะบอกให้แต่เธออาจจะมองไม่เห็น ฉันก็เพิ่งเล่นโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องน้องออมฉันก็เลยอาจจะมองไม่เห็นจริงๆอะมีเยอะเธอคือสไตล์ของ FC ที่ชอบน้องออมนะจะเป็นสไตล์ไหนรู้ป่ะ สาวสวยอายุน้อยดูรวยดูแพงคล้ายๆลูกคุณหนูอะก็เหมือนน้องออมอะ เขาบอกอย่างนี้ เดี๋ยวมาไล่เรียงคอมเมนต์นะอันเนี้ยเอว่าแบบ เราอย่าไปนึกว่ามีแต่สาวสวยที่ไปตามน้องหลิง อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ด้อมน้องออมที่เมืองจีนอ่ะสาวหมวยสวยรวยเพียบ เนี่ยคนนี้บอกว่าเอาจริงๆนะเธอนี่เป็นครั้งแรกเลยอะที่ฉันเห็นคนที่มางานน้องออมอะ สวยมากๆเลยคนนี้สวยสุดเลย นะเท่าที่ฉันเคยเห็นมาในงานน้องออม เธอเอาจริงๆนะเธอไปส่องใกล้ๆเลยนะงานน้องออมเนี่ยคนสวยอย่างเยอะอย่างเยอะเอ้าอย่างนี้ถ้าวันหลังฉันจะมาหาคู่ฉันมาหาในงานน้องออมดิอันนี้เขาคุยกันนะพี่สาวจีเขาคุยกันนะถ้าฉันอยากจะได้คู่คนรักฉันมาหาที่งานน้องออมดีกว่ามีแต่สวยๆอ่ะ นะเขาบอกเธอก็มาสิอะไรอย่างเงี้ยนะเธอยังไม่รู้เรื่องอะไรใช่ป่ะแฟนด้อมของน้องออมหลายคนสวยรวยและอายุยังน้อยนะ จริงฉันเห็นเยอะเลยยิ่งเฉพาะงานแฟนสายที่เซี่ยงไฮ้ครั้งเนี้ยสวยและรวยและโดยทั่วไปยังเด็กๆนะคะ โทษทีอ่ะฉันยังไม่ค่อยเห็นว่าจะมีคนสวยอะไรมางานน้องออมเลยอ่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าฉันเพิ่งเข้าด้อมน้องอะนะประสบการณ์ยังน้อย นะคะ เอาจริงๆแฟนของพี่หลิงอ่ะก็สวยเหมือนกันแล้วส่วนมากจะเป็นแบบรุ่นใหญ่หน่อยคล้ายๆว่ามีอาชีพการงานอ่ะแล้วก็หน้าตาดีออกแนวเจเจ เอาพูดอย่างนี้นะของพี่หลิงนะจะเป็นออกแนวอย่างนั้นออกแนวเจเจมีหน้าที่การงานดีแล้วสวยแต่ของน้องออมจะเป็นสาวอายุน้อยสวยรวยลูกคุณหนูประมาณว่าไม่ต้องทำงานแต่ของพี่หลิงจะออกแนวคนลูกสาวทำงานมีงานมีการทำหน้าที่การงานดีแล้วสวย แตกต่างกันเขากำลังวิเคราะห์กลุ่มแฟนคลับของน้องหลิงน้องออมนะคะ โอ้ยของงานพี่หลิงก็มีแฟนคลับผู้หญิงรวยๆเยอะแยะเลยฉันเห็น ตกลงเนี่ยมาดูหลิงออมหรือมาดูแฟนคลับกันเองเนี่ยมาส่องกันเองใช่ไหมเขาบอกว่าตอนแรกตอนที่ยังไม่ได้เข้า ตอนที่มาในงานแต่ยังไม่ได้เข้าไปในฮอลล์อ่ะเขาก็กวาดสายตาไปรอบๆก็ไม่เห็นจะมีใครเลยแต่พอเข้าฮอลล์ไปเท่านั้นแหละโอ้โหสาวสวยเพียบ นะคะอันนี้ที่เขาเมากันนะ แฟนๆน้องออมสวยทุกคนล่ะรวมทั้งฉันด้วยนะแล้วก็อีอีอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกจะให้เรียกว่าเป็นสาวงามหรือว่าควีนดีนะ นะเธอยังมีอีกคนมีที่ไว้ผมบอลน่ะคนนั้นก็สวย โหยเธอเลิกพูดเลยแฟนๆน้องออมสวยเยอะแยะ นะ ก็ให้รู้ว่า เหล่า FC น้องออมกับน้องหลิงเนี่ยคือส่วนมากก็เป็น ยังไงอ่ะเหมือนคัดเกรดมาเหมือนกันเนาะ ใช่ไหมเหมือนคัดเกรดขึ้นมาเหมือนกัน มีบางคนถึงยังบอกอย่างนี้เขาบอกนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันปัดมาแล้วเจอแฟนด้อมน้องออมที่สวยอ่ะไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่แบบเวลาเล่นนะเล่นโซเชียลอย่างเงี้ยปัดเจอส่วนมากเจอแต่คนผมสั้นๆเขาบอกเธอต้องเล่นโซเชียลให้มากขึ้นนะแล้วเธอจะเจอว่าแบบ ด้อมน้องออมแบบสวยๆเยอะใช่ใช่ใช่ฉันหนับหนุนเลยฉันเห็นคนสวยเยอะมาก คนที่นั่งอยู่ข้างหลังฉันก็สวยเอาเข้าไปแล้วเมากันแซบเลยค่ะพี่สาวจิมเมากันแซบเลย แฟนๆด้อมน้องออม beauty สุดๆนะ บอกโหบางคนนี่สวยแบบเป็นดาราได้เลยอ่ะน้องๆดารานะบอกอย่าให้หลิงหลิงเห็นนะหลิงหลิงเห็นนี่แบบ ใส่แว่นอยู่จะต้องขยับแว่นอ่ะแบบ ซูม8เท่าอะไรประมาณนี้แซวพี่หลิงอีกแล้ว นะคะบอกให้เห็นให้หลิงหลิงเห็นไม่ได้นะเนี่ยคือสวย เขาบอกโอ๊ย เอาจริงพูดกันอย่างเงี้ยฉันทำเอาฉันไม่กล้าติดตามเป็นแฟนด้อมหลิงออมเลยอ่ะเพราะฉันอ่ะไม่สวยโอ้ เพราะฉะนั้นด้อมนี้เขาคัดแต่คนหน้าตาดีใช่ไหม โอ้ฉันไม่กล้าเข้าด้อมนี้เลยอ่ะนี่ยังดีนะฉันทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะไม่ใช่เด็กจบใหม่เพิ่งทำงานรูปลักษณ์เลยดีขึ้นหน่อย เขาบอกอย่างเงี้ย จริงๆนะเขาบอกว่าโอ้มีแต่คนสวยๆถ้าเอามาโชว์กันอย่างนี้เอามาแบบขิงกันอย่างนี้ฉันไม่กล้าเข้าด้อมนี้แล้วว่าเพราะว่าฉันสวยไม่พออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะคุณความสวยปั้นได้ขอให้คุณมีเงินค่ะเงินก็ไม่ต้องเยอะด้วยสมัยเนี้ยคุณก็แบบแต่งนิดแต่งหน่อยดู YouTube อะไรไปเขามีสอนใช่ป่ะเดี๋ยวมันสวยเองคุณเชื่อกฎแรงดึงดูดไหมคุณไปอยู่ใกล้คนสวยคุณมาอยู่ด้อมเนี่ยเดี๋ยวคุณสวยเอง คุณเห็นเขาสวยเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวคุณก็ตามเขาสวยเองแหละนะไม่ต้องคิดมากนะ เนี่ยเขาบอกไม่กล้าเข้าด้อมนี้แหละเพราะว่าเขาสวยไม่พออย่าไปคิดอย่างนั้น นะรวมถึงแฟนคลับชาวไทยด้วยนะ ถ้าใครบางคนมีความคิดอย่างนี้อยู่ไม่ต้องไปสนนะคะ คนเรามีความสวยเป็นแบบฉบับของตัวเองในแต่ละคนค่ะไม่แคร์ค่ะฉันก็สวยในแบบของฉันแต่คุณต้องดูแลตัวเองดีๆนะเพราะว่าน้องหลิงน้องออมสวยนะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะแล้วก็แข็งแรงด้วยนะเพราะฉะนั้นเรารักใครเราก็ต้องพยายามทำให้เหมือนน้องเขานะเหมือนไอดอลที่เรารักนะ เขาบอกโอ้โหก็น้องหลิงน้องออมสวยมากเลยก็มันไม่น่าแปลกใจที่จะมีแต่สาวสวยอ่ะมาเข้าด้อมนี้ น้องเขาสวยแล้วก็ดูคลีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยจะตกแต่แบบคือคัดเกรดมาเลยอ่ะ FC น้องหลิงน้องออมอ่ะ เอาบอกพอเขาบอกว่าน้องออมพอเห็นสาวสวยนี้ถึงกับตะลึงอ่ะคือมองแล้วมองอีก เธออย่าไปพูดอย่างนั้นน้องออมก็มองทุกคนแหละเดี๋ยวคนอื่นเขาน้อยใจนะ นะคะบอกก็ฉันเห็นน้องออมอ่ะดูสาวสวยก็จริงแต่น้องออมก็หันไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะเธอน้องออมเขารักแฟนคลับทุกคนนะมองทุกคนทักทายทุกคนเธออย่าพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวคนเข้าใจน้องออมผิด บอกอ๋อฉันก็นึกว่าน้องออมสนใจแต่ผู้หญิงสวยๆเท่านั้นก็เลยไม่ดูคนอื่นเลย น้องออมอ่ะเขาจริงใจกับแฟนๆทุกคนนะแต่ใครล่ะจะอดไม่มองผู้หญิงสวยๆอ่ะถ้าเราเจอผู้หญิงสวยเดินอยู่บนท้องถนนน่ะเราก็ต้องหันไปมองเป็นรอบที่สองมันก็เป็นเรื่องปกติแต่น้องออมอ่ะทักทายแฟนคลับทุกคนเป็นอย่างดีนะ นะคะ เนาะเนี่ยก็ก่อนจะ ลากลับอ่ะฉันยังเห็นน้องออมก็ยังหันไปทักทายกับแฟนอีกสองคนอีกข้างหนึ่งนะตอนนั้นฉันก็อยู่ในเหตุการณ์นะโอ้ อย่าไปทำให้แฟนๆทุกคนรู้สึกผิดหวังนะ แฟนสองคนนั้นเขาก็แบบเขาก็รักน้องออมและน้องออมก็รักแฟนคลับทุกคน เขาบอกการชอบมองคนอื่นน่ะ ก็คืออย่าไปแสดงออกว่าตื่นเต้นมากเวลามองคนอื่นมันจะเป็นการไม่สุภาพอันนี้คนนึงบอกนะ คือเวลาเราเห็นคนสวยคนหล่อเราอย่าไปจ้องถลึงอย่างนั้นนะมันไม่สุภาพ อะไรประมาณอย่างเงี้ย มองได้แต่อย่ามองแบบกระเฮี้ยนกระหือรือถ้าให้แปลให้เข้าใจประมาณนี้นะ ก็คือเมาส์กันฉ่ำอะค่ะเพราะว่า เนี่ยเขาบอกคนนี้ก็สวยนะเธอแล้วเอารูปนี้มา คนนี้ก็สวย ไปแอบเก็บภาพกันตอนไหนเนี่ยแล้วก็มาขิงกันแล้วว่าตอนเนี้ยเขาบอก เอานะก็เดี๋ยวคอยดูละกันว่า พี่สาวจีนเนี่ยคนเนี้ยเดี๋ยวเขาจะทยอยไปงานน้องออมทุกที่หรือเปล่าอย่างชิงเต่าที่จะถึงเนี้ยจะไปด้วยไหมถ้าไปด้วยนะก็คือเขามีตัวเขาสร้างตัวตนเสร็จแล้วไงในสื่อโซเชียลจีนว่าแบบน้องทำเอาน้องออมตะลึงอ่ะคราวนี้เขาก็จะสังเกตและกวาดสายตาและ ที่ชิงเต่าจะได้เจออีกไหมเพราะอย่างของน้องหลิงพี่สาวคนนั้นก็ไปเกือบทุกงานนะถ้าจัดที่เมืองจีนใช่ป่ะเอว่าไปเพราะเอเห็นจริงๆแฟนคลับน้องออมอ่ะส่วนมากเป็นสาววัยรุ่นแต่งตัวดีคุณหนูแหละส่วนมากเป็นคุณหนูอ่ะแบบ เหมือนไม่ต้องทำการทำงานเลยอ่ะแต่โตแล้วนะไม่ต้องทำการทำงานที่บ้านรวยอะค่ะนะแล้วก็พยายามเขาบอกเขาชอบสไตล์การแต่งตัวน้องออมมากๆเขาบอกมันใช่เลยอ่ะสไตล์ที่ฉันชอบตอนนี้มันเป็นเทรนด์ที่เมืองจีนแล้วบางคนก็พยายามแต่งตัวคือรูปร่างเขาสูงโปร่งเหมือนน้องหลิงน้องออมอยู่แล้วไงคือรูปร่างน้องหลิงน้องออมอ่ะคือสไตล์ผู้หญิงจีนชัดๆสาวจีนชัดๆเขาจะสูงและโปร่ง และขาวใช่ป่ะแล้วคนนี้น้องไว้ผมยาวแค่ไว้ผมยาวอย่างเงี้ยแล้วใส่หมวกใส่อะไรเลียนแบบสไตล์การแต่งตัวน้องหลิงน้องออมแล้วเหมือนมาก เหมือนมากแล้วบางคนก็แบบคล้ายๆใส่หมวกแล้วมันก็จะเห็นหน้าไม่ชัดแล้วก็ถ่ายรูปออกมาแล้วคนก็บอกเฮ้ย นี่ของจริงของปลอมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดเทรนด์นี้นะแล้วบางครั้งก็ถึงกับขั้นเพราะว่า AI ของเขาว่ามันพัฒนาไปมากๆแล้วก็จะเอา AI ทำรูป AI ของน้องหลิงน้องออมอ่ะแบบ เอาน้องหลิงมากอดกับตัวเองตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำเหมือนคือโลกต่อไปในยุคต่อไปที่เรากำลังจะก้าวไปเนี่ยมันจะอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆเราจะต้องมานั่งวิเคราะห์อีกแล้วว่าอันนี้ของจริงหรือของปลอมหรือ AI อะไรอย่างเงี้ย นะมันยากแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ชีวิตพวกเราก็เกือบจะอยู่กับโซเชียลตลอดทุกวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปก็ต้องยิ่งยากเข้าไปอีกเราก็ไม่รู้อะไรจริงอะไรปลอมแล้วว่า เรายิ่งเมืองจีนคือเขาแบบเดี๋ยวนี้แอปเขาทำเนียนมากๆเนียนมากๆนะมาตบท้ายกันนิดนึงละกันนะคะ พี่สาวบ้านเดี่ยวพี่หลิงที่เมืองจีนนะ บ้านหนึ่งที่เมื่อวานเขาทำ คลิปส่งของขวัญวันคริสต์มาสกับวันปีใหม่ให้น้องหลิงอะวันนี้เขาก็มาเฉลยเพิ่มเติมว่าเขาได้ส่งตอนแรกเอก็เห็นแล้วนะพวก คล้ายๆโมเดลอะเอนึกว่าเขาเอามาประดับตกแต่งให้ดูสวยงามเฉยๆแต่จริงๆคือเขาส่งมาให้พี่หลิงจริงๆนะ บอกว่า ของตกแต่งคริสต์มาสแต่ละชิ้นที่บ้านเบสที่เมืองจีนเลือกเนี่ยมีความหมายพิเศษของตัวเอง แล้วมันยังเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับรอยเท้าแห่งการเติบโตขึ้นมาของน้องหลิง ฉันหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะนำน้องหลิงกลับไปสู่วัยเด็กได้มาดูกันมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ เป็นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ รถไฟสีแดงของจีน นะ คือมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ ถ้าใครอยู่เมืองจีนก็น่าจะรู้อะเนอะ ถัดมาคือรถบัส2ชั้นอย่างนี้แน่นอนค่ะ เราสมัยเด็กๆดูหนังฮ่องกงเห็นประจำ ถัดมาคือแท็กซี่สีแดงอันนี้ทำให้คิดถึงฮ่องกงเลย ก็ใช่นะ สมัยเด็กๆดูหนังฮ่องกงก็จะต้องอย่างเงี้ยนะ คันใหญ่ๆและสีขาวแดงอย่างเงี้ย และตบท้ายกันที่เป็นรถ คล้ายๆฟู้ดทรัคหรอ แต่ขายไอศครีมสูตรพิเศษของฮ่องกง ก็คือถ้าใครอยู่ฮ่องกงตั้งแต่เกิดเหมือนน้องหลิงก็คงจะแบบก็คิดถึงอ่ะมันเป็นความทรงจำในวัยเยาว์ก็เขาก็มอบให้มาด้วยในของขวัญวันคริสต์มาสนี้ ตอนแรกเอก็นึกว่าเขาเอามาเป็น prop เฉยๆ ไม่นะคะ งานละเอียดทุกอย่าง คือทุกอย่างที่ให้น้องหลิงอ่ะ คือคิดมาแล้วละเมียดมาแล้วว่ามันมีความหมาย อะไรใดๆก็ตามอ่ะที่เขาอยากจะสื่อถึง นะอ่ะก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็เอา หอมปากหอมคอแล้วกัน บางท่านมาแซวเอบอกเอาให้ครบ1ชั่วโมงเลยแม่นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่กล้า นะเอาไว้มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจแล้วกันไม่อยาก ยังไงอ่ะเดี๋ยวทำให้พวกท่านเสียเวลา1ชั่วโมงเดี๋ยวมันไม่มีคอนเทนต์เดี๋ยวเอจะโดนทัวร์ลงเองนั่นแหละอ่ะนะก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ตื่นเต้นกันไปทุกทีนะนี่ก็รออย่างเดียวอ่ะรอวันเขาดาวของน้องเนี่ยแหละนะน่าจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ถัดไปของน้องที่ใกล้จะถึงมาแล้ววิ่งรอก2งานมารอลุ้นกันรอลุ้นอยู่อย่างเดียวเดี๋ยวก็รอดูเหมือนกันว่าน้องจะมี วิดีโออะไรใหม่ๆออกมาวันนี้เห็นน้องเงียบๆไปสงสัยไปซุ่มถ่ายเอว่าไม่ได้หยุดหรอกเอคิดเองนะน่าจะซุ่มถ่ายเพียงเธอไม่รู้สิเงียบๆอย่างเงี้ยเขาอยู่คู่กันใช่ไหมมันมีคำกล่าวนี้เห็นเงียบๆอย่างเงี้ยก็คืออยู่ด้วยกันนั่นแหละถ้าเมื่อไหร่ที่ออกสื่อโซเชียลแสดงว่าก็แยกๆกันเพราะว่าอยู่ด้วยกันเขาไม่มาลงโซเชียล แฟนๆเริ่มจับจุดถูกแล้วนะ ใช่ไหมใช่ไหมเอไม่ได้คิดมากไปเองใช่ไหมเห็นเงียบๆแบบแสดงว่าเขาอยู่ด้วยกันเขาไม่ต้องอัพโซเชียลถึงกันไงแต่ถ้าอยู่ห่างกันแยกกันไปทำงานนั่นล่ะเดี๋ยวก็มีโมเมนต์โซเชียลนู่นนี่นั่นอะไรออกมาอ่ะใช่ไม่ใช่ยังไงก็มานะมา แสดงความคิดเห็นกันได้อย่างสร้างสรรค์และ นั่นค่ะเปิดรับทุกคอมเมนต์ความคิดเห็นนะไม่ต้องกลัวทัวร์ลงนะคะ ก็ถ้าทัวร์ลงท่านจริงๆก็ถือเป็นอากาศธาตุค่ะเห็นต่างได้เอบอกแล้วว่าเราอยู่ประเทศประชาธิปไตยนะเพียงแต่อธิบายกันด้วยเหตุและผลทุกคนพร้อมยอมรับฟังความคิดเห็นที่มันเป็นเหตุเป็นผลล่ะนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ